สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ HONDA SCOOPY นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดปี๊บอลูมิเนียมขนาดความจุตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้า ลิตรนะครับ สีดำ Super Black ตัวนี้จะเป็นสีดำหมดทั้งหูยึดด้านล่างแล้วก็หูยึดด้านบนเลยนะครับ อ่า ด้านในเขาก็จะมี inner ให้เหมือนกันนะครับ บนล่างเลย แล้วก็หูยึดหมวก พวกสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้จะใส่หมวกได้ประมาณหนึ่งใบเต็มๆนะครับ แล้วก็ชุดปี๊บเขาจะมีขอบยางด้านบน ครอบทับด้านล่างลงมากันน้ำอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บปิดล็อกได้เลย ตัวล่างแนะนำให้ล็อกทิ้งไว้ตลอดนะครับ เผื่ออุบัติเหตุปี๊บกระเด้งตกพื้นมาได้นะครับ นี่ก็ดูรอบๆของปี๊บกัน ปี๊บตัวนี้เขาจะมีเบาะพิงตรงรุ่นมาให้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ ตัวนี้ก็เป็นหูยึดไว้มัดของด้านบน มีนี่เสาตัวอลูมิเนียมตัวนี้มัดของได้อีกนะครับ ไว้วางเต็นท์วางกระเป๋า ด้านล่างเขาก็จะมีพวกถาดพร้อมชุดน็อตแล้วก็แคมเอามายึดกับตะแกรงด้านล่างได้เลยนะครับ ตัวนี้ขนาดความจุ สี่สิบห้า ลิตรนะครับ ใส่หมวกได้ประมาณหนึ่งใบเต็มๆ น้ำหนักของปี๊บก็จะอยู่ประมาณ เจ็ด โลกว่าๆนะครับ เคยชั่งอยู่ ต้องอยู่ที่ rack ด้วยนะครับ rack บางตัวก็จะรับน้ำหนักมากๆ ไม่ค่อยดีระวัง rack หักนะครับ ขอบคุณครับ